แจกแบบสอบถามจากด้านท้ายขึ้นมานะครับ ระหว่างนี้ก็ตอบแบบสอบถามไปก่อนนะครับ ท่านนายอำเภอสวรรคโลกนะครับ ท่านชัยวัฒน์ประดับเพชรท่านจะได้กล่าวต้อนรับ
หรือว่าหน่วยงานอื่นที่ ติดต่อที่ ซุ้มประชาสัมพันธ์นะคะโต๊ะประชาสัมพันธ์ด้านหน้าได้นะคะ ของหน่วยงานสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒ
นั้นจะเริ่มในเวลาประมาณ 9 นาฬิกานะครับช่วงนี้มีหน่วยงานจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุโขทัยเป็นผู้บันทึกภาพและเผยแพร่ผ่านช่องทางของจังหวัดนะครับ เพื่อความสวยงามและสมพระ
หน้าส่วนราชการผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านนะคะกมลพันธ์สวัสดีหัวหน้าสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร วันนี้จะมาประชาสัมพันธ์เรื่องการจัดตั้งองค์กรกับกองทุนฟื้นฟูนะคะ คนเป็น สมาชิกกองทุนฟื้นฟูได้
พระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปนะครับระหว่างนี้เพื่อการถ่ายภาพ
ข้าพระพุทธเจ้า จะพัฒนาตนเอง และร่วมกันพัฒนาประเทศ เพื่อความมั่นคง ตามรอยยุคลบาท และศาสตร์ ของปวงข้าพระพุทธเจ้า และประเทศชาติสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
และก็มีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พสวจังหวัดสุโขทัยตามโครงการหน่วย ขอแสดงความยินดีกับท่าน ผู้ว่านะครับของจังหวัดสุโขทัยนะครับเร็วๆนี้นะครับ ท่านครม.ได้เห็นชอบแล้วนะครับก็จะแสดงความยินดีกับท่านด้วยครับ
ทั้งนี้ก็รอ นะครับ ในหลวงนะครับทรงพระนามโปรดเกล้านะครับตอนนี้ก็คงต้อง ทำหน้าที่รักษาราชการแทน
โครงการปกครองกำหนดให้อำเภอดำเนินกิจกรรม1หมู่บ้าน1เดือน1ผลงาน 2ผล
นี่เป็นในส่วนของกิจรับมอบป้ายจากท่านหัวหน้าส่วนราชการครับ รับค้างไว้ก่อนนะครับถ่ายภาพไว้ก่อนนะครับคุณนะครับ ตัวแทนของผู้ที่ได้รับมอบครับกลับเข้าที่เดิมนะครับขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการชุดที่หนึ่งนะครับยังคงอยู่นะครับท่านส่วนราชการ10ท่านชุดที่หนึ่งนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการทั้ง10ท่านจะ นาฬิการวมทั้งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวให้บริการตรวจสุขภาพฟรีให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
รอได้เลยนะคะ